ได้เวลาสร้างผิวสวยกับพรีซีรั่มสูตรใหม่ ผิวสวยครบในขวดเดียว เด้งนุ่มชุ่มชื่นทันทีหลังใช้ หลังใช้ เจ็ด วัน ผิวเริ่มเนียนเรียบ แต่งหน้าง่ายขึ้น หลังใช้ สิบสี่ วัน ผิวขาวและดูกระจ่างใสขึ้น ทุกหยดอุดมด้วยไฮยาลูรอนบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Natural EcoCert Cosmetic จากยุโรป มอบความชุ่มชื่นให้คงอยู่กับผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ผิวเต่งตึงกระชับเรียบเนียน ผสานด้วย Flower Extract สารสกัดจากดอกไม้อันทรงคุณค่าจากประเทศฝรั่งเศส ร่วมกับ Caviar Extract สารสกัดจากมะนาวคาเวียร์จากประเทศออสเตรเลีย ที่จัดเป็น Natural เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูกระจ่างใส และเปล่งปลั่งมากขึ้น ส่วนผสมของ Sakura Extract สารสกัดจากดอกซากุระจากประเทศเกาหลี ช่วยให้ผิวแข็งแรง ช่วยป้องกันผิวไม่ให้เกิดริ้วรอย ลดเลือนความหมองคล้ำ ให้ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ปราศจากสีและวัตถุกันเสียที่มีส่วนผสมของฟอร์มาลดีไฮด์ พาราเบน และไทอะโซลิโนน เจ็ด สเต็ปเพื่อผิวหน้าใสสุขภาพดีมีออร่า สเต็ปที่ หนึ่ง ล้างหน้าด้วย Repairly Snail Oil Control Facial Foam โฟมควบคุมความมัน สเต็ปที่ สอง ใช้โลชั่นเช็ดหน้า Balancing Toner หรือบำรุงด้วย Miracle Fluid Essence เพื่อปรับสภาพผิวให้พร้อมทุกการบำรุง สเต็ปที่ สาม สำหรับผิวที่ต้องการบำรุงเป็นพิเศษ หรือเมื่อโดนแดดจัด แนะนำให้ใช้ Stay C ห้าสิบ Mask Sheet มาร์คทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยไม่ต้องล้างออก สเต็ปที่ สี่ หยดไฮยาพรีซีรั่ม สองถึงสาม หยด ลูบไล้ในแนวยกขึ้น ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ เป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอน สเต็ปที่ ห้า ตามด้วย Repairly Treatment หรือ Repairly Snail Serum หรือ Super Vitamin E สเต็ปที่ หก ในกรณีที่ต้องการบำรุงก่อนนอน อาจจะใช้ Astaxanthin Cream หรือ Retinol Gel หรือ Hydro Crystal Mask Gel สเต็ปที่ เจ็ด สำหรับในตอนเช้าเมื่อทาไฮยาพรีซีรั่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้ใช้กันแดดกามูรัตบูเต้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก หรือ Edelweiss Whitening Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกก็ได้ค่ะ สามารถเลือกบำรุงได้ตามความเหมาะสม ใช้ครีมกันแดดเป็นประจำทุกเช้า ป้องกันผิวแห้งตึง ควรทาครีมบำรุงหลังใช้ไฮยาพรีซีรั่มทุกครั้ง